สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการครบเครื่องเรื่องชาวบ้านกับองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมและหนังสือพิมพ์พิมพ์ไทยรายวันครับพบผมครับไชยนิรันด์ พยอมแย้มและคุณโรจนศักดิ แสงธศิริวิไลเลขาธิการองค์กรพิทักษ์ความเป็นธรรมนะครับร่วมกันดำเนินรายการในวันนี้นะครับครับวันนี้เราหยิบยกประเด็นสื่อกับการเมืองนะครับที่จะต้องเร่งปฏิรูปนะครับแขกรับเชิญในวันนี้นะครับดร.วีระศักดิ์ เชี่ยวรุ่งโรจน์นะครับท่านเป็นอดีตรองนายกสมาคมนักวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะครับสวัสดีสองท่านครับ
ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
ครับวันนี้ที่หยิบยกประเด็นเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นประเด็นร้อนนะฮะเพราะว่า
ที่ บทสัมภาษณ์ของท่านนายกประยุทธ์ก็พูดถึงเรื่องสื่อเหมือนกัน
ท่านนายกประยุทธ์ ครับ
นะครับเราในฐานะสื่อก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าผมมองว่าสื่อเนี่ยเป็นช่องทางในการชี้แล้วก็นำแล้วก็ทำให้ประชาชนรุ่นใหม่ๆก็สามารถเดินตามได้
นะครับ พูดง่ายๆว่ามีบทบาทสูง
ถูกต้องครับนะครับ
นะครับในการ สร้างกระแสความเชื่อ
ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมนำเสนอในวันนี้ก็คือเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่าผมเจอท่านคำนูณ
ครับ
สิทธิสมานนะฮะท่านเป็นอดีตสวแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยท่านก็เป็น สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติก็คือสปช
ครับผม
ท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่อง ประเด็นที่ต้องเร่งปฏิรูปคือด้านการเมืองโดยเฉพาะเรื่องการเข้าสู่อำนาจเพราะเป็นต้นตอของปัญหา นะครับ
ใช่ ซึ่งถ้าจะมองกันจริงๆคุณชัยหลัน
ครับ
นะครับว่าการเมืองเนี่ยถ้าถ้าปฏิรูปเนี่ยยังไงมันหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
นะครับในเรื่องของเอ่อปัญหากลุ่มทุน
ครับ
ปัญหานักการเมืองที่ค่อนข้างที่จะปฏิเสธไม่ได้คือเรื่องของการเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์
ครับ
ซึ่งประเด็นเนี้ยท่านสวนะครับท่านสปช
ครับ
นะครับคำนูณเนี่ยก็พูดได้ว่าทำอย่างไรล่ะที่จะให้ต้องมีการปฏิรูปและปลอดการปฏิวัติ
ปลอดการปฏิวัติ
ใช่
ผมว่าปฏิปฏิวัติมันคู่กับเมืองไทยนะฮะ
คู่กันไหม
ต้องถามท่านดรวีระศักดิ์นะฮะในฐานะที่เกิดมารุ่นนี้แล้วท่านชินกับการปฏิวัติไหมฮะ
ต้องถามท่านวีระศักดิ์
ผมคิดว่าการปฏิวัติ
ครับ
ถ้าพูดถึงตามเหตุผลแล้วเราไม่เห็นด้วยแต่เนื่องจากบ้านเมืองมีปัญหา
ครับ ครับ
นะครับก็เกิดจากเรื่องการเมือง ภายในประเทศ
อ่าฮะ
นะครับถ้าไม่ปฏิวัติบ้านเมืองคงจะวุ่นวายกว่านี้เพราะฉะนั้นบางทีการปฏิวัติมันก็เป็นประโยชน์
ครับ
เพื่อมา ตัดปัญหาที่จะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับ
ก็ปัจจุบันผมว่าจริงๆคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ผมเท่าที่ผมคุยมาทุกคนก็ไม่อยากได้การปฏิวัตินะฮะ
ครับถูกต้องครับ
ประเทศไทยทุกคนอยากได้การเมืองที่มันเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรประชาธิปไตยเต็มใบ
ถูกต้องครับ
นะฮะอาจารย์โรจนศักดิ์อาจารย์โรจนศักดิ์มองไงฮะกับในมุมมองที่คนทั่วไปส่วนมากมองว่าอยากได้ประเทศไทยอยากได้ประชาธิปไตยแบบเต็มใบ
ครับ
คือมันมันเป็นโลกเสรีแห่งความคิดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสื่อก็อย่างที่บอกเราคุยเรื่องสื่อเพราะว่าสื่อมันมีบทบาทมากครับในเรื่องของการนำเสนอ
ครับ
มุมมองของ ความเป็นอิสระเพราะฉะนั้นตรงนี้คนรุ่นใหม่เนี่ยคุณชัยรันท่านผู้ชมทางบ้านครับคนรุ่นใหม่ก็มองว่า
ครับ
อะไรก็ตามที่มีไปตีกรอบ
ครับ
บังคับว่าให้เราปฏิบัติตามหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ
อืม
หรือชี้นำในเชิงลักษณะที่ว่าเขาขาดความอิสระภาพเนี่ย ประชาชน มักจะไม่ชอบในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องมองกันว่า ถ้ามีการปฏิวัติเราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ย ทหารกับการปกครองเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่ผ่านมาตั้งแต่ปีพศสองสี่เจ็ดห้าคุณใจรัน
ครับ
นะทหารเนี่ยมีบทบาทมาเยอะผมเคยเขียนบทความเรื่องนี้ว่าไม่ว่าตั้งแต่ปสมัยปสองสี่เจ็ดห้าปุ๊บก็มีเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าโฟนอินก่อนนะครับ
ได้ครับ
กับคุณคำนูณ สิทธิสมานนะครับสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมเห็นประเด็นที่ท่านให้สัมภาษณ์สื่อนะครับในเรื่องประเด็นสำคัญที่จะต้องเร่งปฏิรูปด้านการเมืองโดยเฉพาะเรื่องการเข้าสู่อำนาจเป็นต้นตอของปัญหา ครับอยากจะถามท่านนี่ยังไงครับท่านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีนะครับพอดีผมอยู่ในที่ประชุม
ครับ ผมเห็นข่าวออกมานะครับที่ท่านให้
ครับครับ
สัมภาษณ์สื่อนะครับ
ครับผม
ชี้ด้านการเมืองเนี่ยต้องเร่งปฏิรูปมากที่สุดเนี่ยนะครับ
คือ การปฏิรูปประเทศเนี่ยนะครับ มันก็มี
ครับ
ก็มีหลายด้านนะครับ แต่ว่า
ครับ
ไอ้เรื่องที่เร่งด่วนจริงๆเนี่ยนะครับ ผมก็เห็นว่ามันก็คือเรื่องการเมืองนั่นแหละ
ครับ
ครับ
ตั้งแต่การจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าการปฏิรูป ทั้งหมดเนี่ยมันมัน มันไม่สามารถที่จะเสร็จได้โดยเร็วนะครับ แต่ว่า คนที่จะทำหน้าที่ ในการปฏิรูปเนี่ย ที่เป็นจริงก็คือตัวรัฐบาลนะครับ ไม่ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนี้หรือรัฐบาลหน้านะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราได้คนที่ เข้าสู่การเมืองเนี่ยได้ เป็นคนที่ อย่างน้อยที่สุดก็คือเป็นคนที่ไม่มีปัญหาเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็สามารถที่จะ ฝากความหวังในการปฏิรูปไว้ได้ ในกระบวนการปฏิรูปมันก็ต้องเดินหน้าต่อไปในทุกทางใช้ระยะเวลานะครับ แต่ว่าเรื่องการเมืองเนี่ยผมว่ามันเป็น มันเป็นต้นเหตุของของทุกอย่าง
ครับ
นะครับไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยที่มันมีปัญหาก็เพราะว่า เอ่อ ถกเถียงกันเรื่องการเข้าสู่การเมือง แล้วก็เมื่อเข้าสู่การเมืองแล้วถ้าเผื่อว่าเขา เอ่อ ปฏิบัตินโยบายโดยใช้อำนาจบาตรใหญ่ไม่ฟังเสียงประชาชน หรือมีลักษณะที่ อาจถูกมองได้ว่าเป็นการ ฉ้อราษฎร์บังหลวงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับ
เราก็ไม่สามารถดำเนินการอย่างใดได้เนี่ยผมว่ามันก็เป็นต้นเหตุของวิกฤตที่แท้จริงนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วอย่างนี้ในการเร่งในการปฏิรูปทางด้านการเมืองนะครับ ท่านท่านคิดว่าประชาชนเนี่ยตอนนี้ผมมองว่าประชาชนคาดหวังกับสสสปชอย่างหนัก นะครับที่จะปฏิรูปตรงนี้ ท่านคิดว่ามันจะสำเร็จผลโดยเร็วไหมฮะหรือว่าอาจจะต้องยืดระยะเวลาออกไปอีก
ผมว่ามันก็ต้อง ต้องเสร็จภายในระยะเวลาตามที่กำหนดนะครับโดยเฉพาะเรื่อง
ครับ
การจัดทำรัฐธรรมนูญซึ่ง รัฐธรรมนูญชั่วคราวปีห้าเจ็ดเนี่ยเขาก็มีกรอบระยะเวลาไว้คือ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปเนี่ย นับไปก็คือไม่เกิน สามร้อยสิบเก้า วันนะครับ
ครับ
อืม
ก็ก็ คือถ้าทุกอย่างเป็นไปตาม ตามแผนอันนี้เนี่ยนะครับไม่สะดุดตรง ที่ใดที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราก็จะมี รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ภายในเดือนกันยายนหรือเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ครับ
และ รัฐธรรมนูญใหม่อันนี้เนี่ย จะแก้ปัญหาได้แค่ไหนอย่างไรเนี่ย ผมผมคงไม่สามารถที่จะรับประกันได้แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย ผมก็มีความมั่นใจว่า มันน่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่ แตกต่างไปจากเดิม แล้วก็จะมีลักษณะของมิติใหม่ หลายประการด้วยกันทั้งนี้เพราะว่า ไอ้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี่นะครับ ก็ เป็นครั้งแรกของการจัดทำรัฐธรรมนูญในประเทศไทยที่แตกต่างออกไปคือ มีกรอบบังคับไว้ว่า จะต้องมีกลไกที่ครอบคลุมเรื่องต่างๆเนี่ยรวมทั้งสิ้น สิบเรื่องด้วยกัน
ครับ
นะครับ อันที่จริงสิบเอ็ดเรื่องเรื่องที่สิบเอ็ดก็คือจะต้องทบทวน ความจำเป็นของการมีองค์กรตามรัฐธรรมนูญต่างๆหรือที่เรามักจะเรียกว่าองค์กรอิสระเนี่ยนะครับ แล้วถ้ายังจำเป็นต้องมีเนี่ย จะมีกลไกในการเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างไรนะครับเฉพาะกรอบ สิบบวกหนึ่งประการเนี้ยก็จะมีลักษณะทำให้ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมีความแตกต่างออกไป ถ้าดูในสิบประการแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็น หลายประการเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่อง การปฏิรูปการเข้าสู่อำนาจรัฐทั้งสิ้นครับ
ครับ
คือ ต้องมีมาตรการที่ไม่ให้คนที่ ถูก ถูกคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายว่าเป็นผู้ทุจริต คอร์รัปชันเนี่ย ออกไปจากวงการเมืองอย่างเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หรือว่าคนที่ถูกคำสั่ง ที่ชอบด้วยกฎหมายว่าทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องไม่สามารถที่จะ เข้ามาสู่การเมืองได้อย่างเด็ดขาดนะครับ
ครับ
อันนี้คำที่รัฐธรรมนูญใช้ไว้แล้วก็จะมี ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจเรื่องของ งบประมาณนโยบายการเงินการคลังเนี่ยถึงถึงถึงสองประการในสิบประการเนี่ยนะครับ
ครับ
รวมทั้งมี กรอบอื่นๆอีกซึ่งซึ่งผมเชื่อว่า ในสิบกรอบเนี่ยล้วนก็คือพยายามที่จะทำให้ คงจะเป็นไปตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือทำให้ คนไม่ดีไม่สามารถที่จะเข้ามามีอำนาจได้
ครับ
นะครับส่วนรูปธรรมของ ร่างรัฐธรรมนูญที่จะออกมาจะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับผมว่าก็ก็คงต้องรอ ภายใน คือเสร็จเสร็จเสร็จร่างแรกออกมาเนี่ยก็คือภายในวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ครับผมครับและท่านเห็นด้วยหรือไม่ครับกับการที่สสเนี่ยจะต้องไม่สังกัดพรรคการเมือง
คือผมมีความเห็นส่วนตัวนะครับแต่ว่านาทีนี้ขอไม่แสดงเพราะว่า
ครับ
เมื่อเราเป็นหนึ่งใน กำลังจะเป็นหนึ่งในกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ก็ต้องรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านในคณะกรรมาธิการแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกสภาปฏิรูป แล้วก็รวมถึงรับฟังความคิดเห็นของประชาชนด้วยนะครับแต่ถ้าเราดูใน กรอบของ สิบข้อในมาตรา สามสิบห้า ของรัฐธรรมนูญฉบับ ห้าเจ็ด แล้วเนี่ยก็มีอยู่ ประการหนึ่งนะครับที่ที่
ครับ
ที่จะต้องพิจารณากันก็คือพอดีผมขณะนี้ไม่มีตัวรัฐธรรมนูญอยู่ในมือนะครับแต่ว่าโดยสรุปก็คือว่าจะต้องมีกลไกหรือมาตรการที่จะทำให้ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่ ได้โดยอิสระ ไม่อยู่ภายใต้ การบังคับหรือครอบงำของผู้ใด นะฮะต้องให้พรรคการเมืองสามารถปฏิบัตินโยบายได้โดยไม่ไม่อยู่ภายใต้การบังคับ ครอบงำของผู้ใดนะครับก็ ก็อันนี้ก็จะต้องมาพิจารณาดูว่า การที่เราเป็น ประเทศ ตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นประเทศเดียวในโลกนะครับที่มีบทบัญญัติที่บังคับให้ผู้สมัครสส
ครับ
ต้องสังกัดพรรคการเมืองนะครับ
ครับ
สถานการณ์ณเวลานี้เนี่ย สมควรที่จะพิจารณาทบทวน หรือไม่เพราะว่าสสก็ต้องปฏิบัติตามมติพรรค
ครับ
ถ้าไม่ปฏิบัติตามมติพรรคก็ต้องพ้นจากสมาชิกภาพของพรรคและก็มีผลทำให้พ้นจากสมาชิกภาพสส
ครับ
ครับ
เรื่องนี้ก็ต้องพิจารณากันดูว่าเมื่อเทียบกับเหตุผลที่เราบัญญัติอย่างนี้ไว้ในรัฐธรรมนูญมา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แล้วมาเข้มข้นขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยนะครับ
ครับ
มันทำให้ โดยภาพรวมเนี่ยการเมืองของไทยเราเนี่ย ดีขึ้นจริงหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็ต้องต้องต้องพิจารณากันนะครับรวมทั้งก็ต้องมีมาตรการด้วยใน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 กรอบประการนี้นะครับว่าพรรคการเมืองมีกรรมการพรรค
อืม ครับ
มีสมาชิก พรรค แต่สุดท้ายก็คือ ทำตามความคิดของ บุคคลหนึ่งบุคคลใดอันนี้มันถูกต้องหรือไม่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ผมว่าคงจะเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาทบทวนกันในกรรมาธิการยกร่างพร้อมๆไปกับการรับฟังความคิดเห็น จากสภาปฏิรูปแห่งชาติตามรัฐธรรมนูญนะครับ
ครับ
ครับจะเรียนถามท่านคำนูณอีกนิดหนึ่งนะครับว่าหลังจากมีการยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จเรียบร้อยแล้วในในปีหน้านะครับที่วางกรอบไว้แล้วเนี่ย
ครับ
คำยกร่างตรงนี้เนี่ยจะมีการกลับนำไปถามประชาชนอีกทีไหมครับว่า มันจะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากน้อยเพียงใดกับเรื่องนี้มีมีวางกรอบตรงนี้ไหมครับในอนาคต
ในรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย
ครับ
ไม่ได้กำหนดให้ร่างรัฐธรรมนูญต้องลงไปทำประชามตินะครับ แต่ว่าขณะนี้ก็มี ความคิดเห็นของหลายท่านที่เห็นว่าถ้าเป็นไปได้นี่ก็อยากให้มีการทำประชามติ
ครับ
แต่ ขณะนี้เนี่ยยังไม่มี นะครับเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวหรือว่าตามมุมมองของคสช.เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะมองว่าการไปทำประชามติก็ไม่ได้เป็นหลักประกันว่าจะทำให้รัฐธรรมนูญนั้นใช้ไปอย่างยั่งยืนนะครับแล้วตรงกันข้ามอาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่ขึ้นมานะครับผมว่าอันนี้ก็คงต้องดูที่
ครับ
เจตนารมณ์
สถานการณ์ที่จะพัฒนาไปเพราะว่า ก็ต้องเข้าใจว่าถ้ามีการทำประชามติเนี่ยไอ้กำหนดเวลาที่ที่ผมบอกไว้เมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันก็ต้องบวกเพิ่มเข้าไปอีกสามเดือนหรือสี่เดือน
ครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็
อืม
ผมคิดว่าเรื่องนี้ไม่ได้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ครับ
คราวนี้ถ้าถ้าจะทำประชามติเนี่ยจำเป็นที่จะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือไม่อันนี้ก็ ยกเป็นตัวอย่างไว้แต่ก็ก็ไม่ใช่เป็นประเด็นใหญ่โตอะไรถ้าเห็นว่าควรทำประชามติเนี่ย รัฐธรรมนูญชั่วคราว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวฉบับแรกที่สามารถแก้ไขได้มีบทบัญญัติให้แก้ไขได้
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ทางสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือทางคสช.เนี่ยท่านก็คงจะพิจารณาดูว่า ในที่สุดแล้วมีความจำเป็นหรือไม่นะครับ
ครับ ครับงั้นผมขออนุญาตถามท่านอีกประเด็นหนึ่งนะครับพอดีช่วงนี้มันมีเรื่องของสื่อนะครับกับท่านนายกประยุทธ์ออกมานะครับ
ครับ
แล้วก็สื่อเนี่ยก็เป็นอีกกลไกอีกหนึ่งเรื่องที่ทางสปชเองจะต้อง ปฏิรูปตรงนี้นะครับท่านมองยังไงกับสื่อกับการเมืองครับท่าน
เอ่อคือที่ผ่านมาเนี่ย คนในองค์กรสื่อเนี่ย
ครับ
ก็พยายามที่จะออกแบบการควบคุม องค์กรสื่อเนี่ย ให้เป็นการควบคุมกันเอง
ครับ
โดยที่ไม่ให้เป็นอำนาจรัฐควบคุมหรือว่ามีสภาพบังคับตามกฎหมาย เป็นต้นว่าผมยกตัวอย่างเปรียบเทียบง่ายๆกันละกันเหมือนแพทยสภาหรือเหมือน สภาทนายความเนี่ยนะครับคือ
ครับ
ครับ
ใครจะมาเป็นแพทย์ก็ต้องมีใบอนุญาตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใครจะมาเป็นทนายความก็ต้องมีใบอนุญาตว่าความใช่ไหมครับไม่ใช่
ครับ
ใช่ครับ
ว่าเดินเข้ามาสู่วิชาชีพนี้ได้เลย แต่ว่า สาเหตุที่ที่องค์กรสื่อหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการสื่อ ต้องการให้สื่อควบคุมกันเองเนี่ยก็เพราะเกรงว่าถ้าเผื่อให้มันเป็นกฎหมายมีสภาพบังคับเนี่ยนะครับมันก็จะเปิดโอกาสให้ อำนาจรัฐเนี่ยแทรกแซง วงการสื่อได้แต่ความเป็นจริงที่ที่เป็นมาเนี่ยการควบคุมกันเองของสื่อเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่า ไม่เกิดผลนะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อออกกฎเกณฑ์ควบคุมอย่างใดอย่างหนึ่งไป สื่ออาจจะเป็นสื่อใหญ่ที่ท่านไม่พอใจท่านก็ลาออกจากสภาวิชาชีพ
ครับ
ท่านก็ก็ก็สามารถประกอบการไปได้
ครับ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเรื่องเช่นนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้ว สองสาม ครั้ง
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการปฏิรูปสื่อสารมวลชนซึ่งก็จะตั้งเป็นกรรมาธิการขึ้นคณะหนึ่งเนี่ยท่านก็คงจะต้องพิจารณาเรื่องนี้โดยความรอบคอบนะครับ
ครับ
ครับ
ว่าเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านมากนะครับท่านฮะ
ครับยินดีครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ คุณชัยรันท่านผู้ชมทางบ้านต้องยอมรับว่าพอดีท่านเนี่ยติดประชุมอยู่
ครับ อ่าฮะ
นะครับแล้วท่าน
ช่วงนี้ต้องช่วงนี้ช่วงนี้ต้องยอมรับว่าสปชเนี่ยทำงานกันหนักนะครับผมทราบว่าบางที
อุตส่าห์สละเวลามา ใช่
ครับ
ประชุมถึงสามทุ่ม
ใช่
ครับผม
นะครับขนาดตอนผมอยู่ในกรรมาธิการนี้นั่งประชุมถึงหกโมงเย็นผมก็แย่แล้วนะแล้วนี่นั่งประชุมถึงสามทุ่ม
เอาครับประเทศไทยมันต้องเร่งปฏิรูปฮะ
แต่แต่เรื่องนี้เวลามันจำกัด
ต้องเร่งปฏิรูป ฮะ
เพราะงั้นต้องรีบเร่งเพื่อให้งานที่ต้องการจะ ร่างเรื่องอะไรขึ้นมาเพื่อให้มันสมบูรณ์
ครับ
ก็ต้อง อยู่กันดึก นะครับ
สามร้อยสิบเก้าวันมันจะทำอะไรได้ทันหรือเนี่ยผมยังคาใจเอ๊ะจะทำได้ทันหรือเปล่า
ครับ ครับ แต่แต่อย่างไรก็ตามผมขอฝากว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่จะออกมาเนี่ย
ครับ
พยายามเขียน ให้มันสมบูรณ์ รอบด้าน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นบางทีปัญหาอย่าไปเขียนบางส่วนมีเงื่อนไข ทำให้การทำงานบางส่วนเขาเกิดปัญหาขึ้น ต้องเขียนให้รัดกุม
ติดขัด ครับ
นะครับ
แต่ที่ผ่านมาคนไทยเป็นศรีธนญชัยนะฮะ
ครับ
เขียนอย่างก็จะไปตีความอีกอย่าง
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีช่องทางในการ หลีกเลี่ยงหรือว่าช่องทางในการแสวงที่จะทำอะไรได้ ก็คือมีโอกาสในช่องทางในนั้นนะฮะ
เพราะเพราะเรียนเยอะพัฒนาเยอะ
<laughs> เดี๋ยวพัฒนาเยอะ
แต่ว่าผมคิดว่า
ครับ
เอ่อเงื่อนเงื่อนไขเนื่องจากกฎหมายบ้านเรา มันมีปัญหาเรื่องการ
ครับ
บังคับใช้
พิจารณา วิธีการใช้แล้วตีความได้
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาเขียนกฎหมายที่จะออกมาของรัฐธรรมนูญพยายามเขียนให้มันชัดเจน
ครับ
เพื่อให้มีโอกาสที่จะหลีกเลี่ยงออกไปใช้เป็นส่วนอื่นไม่ได้
อืม
นะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันกับโดยเฉพาะเรื่องสื่อกับการเมืองโดยเฉพาะตรงนี้สำคัญมากนะครับที่เราจะนำเสนอครับ
บทบาทสื่อเป็น ครับ
พบกันช่วงหน้าครับ